กำลังเดินหาสถานที่เปิดลุ้นสัตว์ทอง แล้วเผอิญเดินผ่านมาแถวนี้ ทีแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะ เห็นมันเป็นที่โล่งๆ แต่สักพักก็เหมือนได้ยินเสียงแว่วๆมาจากทางนั้น เหมือนท่านกำลังบอกว่า เจ้าอย่าเปิดเลยสัตว์ทอง เจ้าไม่ได้หรอก เจ้าก็รู้ดีว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมามันสอนอะไรเจ้าแล้วบ้าง แต่ยังไงข้าก็ยังอยากจะได้ เป็นไปได้ไหมที่ท่านจะให้ข้าสักหนึ่งตัว ทีนี้ผมก็เลยมานั่งคิดทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าทำไมเราถึงยังไม่ได้สัตว์ทอง เล่นมาจนป่านนี้แล้ว หลายๆคนก็ ออกไปซื้อตัว NFT เอาตัวที่มีสัตว์ทองมาเล่นเลย เพราะก็น่าจะเจอชะตากรรมเดียวกัน แต่ผมรักตัวละครตัวนี้มาก ผมก็เลยยังไม่อยากทำแบบนั้น <laughs> แล้วก็คิดว่าเฮ้ยสักวันมันน่าจะได้ มังกรแดงที่ผมเก็บสะสมมาตลอดเนี่ย เกือบ2 ปี ไม่ใช่เกือบ2 ปี เกือบ3 ปี <laughs> เคยนอกใจไปแลกคัมภีร์ skill อยู่แค่ไม่กี่ครั้ง นอกนั้นก็แลกสัตว์แดงมาตลอด เพราะว่าเผื่อกิจกรรมเตาทองมาเราก็จะมีโอกาสแก้ตัวในครั้งนั้น แต่ไม่ว่ามันจะมากี่ครั้งก็ตาม ก็ยังไม่เคยจะได้ เราผสมไปก็เยอะนะ เปิดกาชาก็ไม่รู้กี่หมื่นแผ่นแล้ว <laughs> มันก็ยังไม่เคยได้ จนขนาดว่ามันเพิ่มเรทในการที่จะได้จากการอัญเชิญ ก็ยังไม่ได้ ถึงแม้มันจะเพิ่มนิดเดียว แต่มันก็ยังมีคำว่าเพิ่มเรทไง แต่เราก็ยังไม่ได้ ไม่เป็นไร ครั้งนี้ก็จะดึงดันดื้อด้านต่อไปนะ ก็จะเอาไปแลก สัตว์แดง ตอนนี้มีมังกรแดงอยู่ 600 กว่าตัวก็น่าจะแลกได้ประมาณ 2 กล่อง หลังจากแลกเสร็จก็คงจะผนึกแล้วก็เราจะเตรียมวัตถุดิบเพื่อที่จะทำการอัญเชิญสัตว์ทองขึ้นมา วัตถุดิบแน่นอนว่ามันก็ต้องเริ่มตั้งแต่ของสีเขียว ก็คือสัตว์สีเขียว แล้วก็สัตว์สีฟ้าที่เรามีทั้งหมดนะเราก็ต้องไปดูไปเช็คในคลังว่าตอนนี้มันมีกี่ตัว ถ้าผมจำไม่ผิดผมน่าจะมีสัตว์แดงอยู่ในคลังเนี่ยอยู่ตัวหนึ่งจากรอบที่แล้วที่มันเกลือมากๆ <laughs> แล้วมันไม่ติดนี่ไงเราก็จะทำการ เลือกวัตถุดิบออกมา เหมือนกับเวลาเราจะทำกับข้าวสักอย่างหนึ่งเราก็ต้องมาเขียนใช่ไหมว่าจะทำเมนูนี้มันมีวัตถุดิบอะไรบ้าง อันนี้ก็เช่นกัน แต่ก็คิดว่าวัตถุดิบแค่นั้นไม่น่าจะเพียงพอในการที่จะอัญเชิญสัตว์ทองขึ้นมาได้ ผมก็เลยเอาเจ้าก้อนกลมๆเนี่ยมาแลกเป็นสัตว์ฟ้าอีกทีนึง แล้วก็ได้จำนวนที่ค่อนข้างเยอะเลยนะ 20 กล่องเนี่ย เท่ากับว่าเราจะได้สัตว์ฟ้าเนี่ย 20 ตัว แต่ก็คิดว่ายังไม่พอเพราะรอบนี้เราจะจัดหนักจัดเต็ม เพราะฉะนั้นต้องไปอาศัยจากการสุ่มกาชาอีกรอบหนึ่ง ดูว่า การสุ่มครั้งนี้จะได้สัตว์ฟ้าเนี่ยมาทั้งหมดกี่ตัว ตอนนี้วัตถุดิบทุกอย่างก็เตรียมพร้อมเกือบ 100% แล้วในการที่จะอัญเชิญสัตว์ทองขึ้นมา ผมก็เลยเดินกลับมาสถานที่เดิมที่ได้ยินเสียงแว่วๆเมื่อตะกี้บอกว่าเจ้าอย่าเปิดเลยเจ้าคงไม่ได้หรอก แต่เดี๋ยวข้าจะทำให้เจ้าดูว่ารอบนี้แหละข้าจะต้องได้แน่นอน สัตว์ทองในตำนาน นี่ เอาไปก่อนหม้อทอง ของข้างในเดี๋ยวรอลุ้นกัน ตอนนี้ต้องไปหา ไอสัตว์ฟ้าจาก ตั๋วสุ่มกาชา ที่เก็บมาก็ค่อนข้างจะนาน เดี๋ยวผมเอาวัตถุดิบที่เตรียมไว้ออกมาก่อน นี่เห็นไหมแค่เปิดแค่นี้มันก็ซ้ำแล้วทุกคน แต่คงไม่แปลกหรอกถ้ามันไม่ซ้ำนี่สิแปลก ผมเหลือสัตว์แดงที่ยังไม่ได้อีกแค่ตัวเดียวแค่นั้น ก็คือไอ้ผีเสื้อ ผมยังไม่ได้ นอกนั้นผมได้ครบหมดแล้ว การสุ่มกาชาเนี่ยก็แน่นอนว่าตั๋วเนี้ยมันได้จากการดูโฆษณา คือต้องบอกว่าดีมากๆนะ พักหลังเนี่ยผมดูตลอดไม่มีพลาด คือจะไม่ให้พลาดแม้แต่วันเดียวเลย มันสามารถเอาเหรียญจากการดูโฆษณาเนี่ยมาแลกตั๋วสุ่มกาชาตั๋วนี้ได้ ผมไม่รู้ว่าการที่มันเอาของรางวัลชิ้นนี้ ไปให้เราซื้อขายในการดูโฆษณา มันจะแอบปรับเรทในการได้สัตว์ทองลดลงหรือเปล่า เพราะเมื่อมันมีโอกาสได้ง่ายขึ้น มันก็ต้องเป็นไปตามกลไกของระบบไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เห็นไหมเปิดมา8รอบ มีลุ้นแทบทุกรอบอ่ะ แต่ ก็อย่างที่ทุกคนเห็น เหมือนที่ผ่านมาเลย ไอ้เจ้ายักษ์ตัวนั้นพูดถูกแล้วล่ะ เหตุการณ์ที่ผ่านมาก็สอนให้เจ้ารู้แล้ว <laughs> ว่ามันเป็นยังไง <laughs> ไม่ว่ามันจะเพิ่มเรทต่อให้มันเพิ่มเป็น3 up 4 up ผมคิดว่าผมก็ไม่น่าจะได้ สิ่งเดียวที่ผมจะทำได้ก็คือ 1 ลุ้นเตาแตก 2 ผสมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะตายกันไปข้างอ่ะ ไม่เกมปิดก่อนก็ผมนี่ละตุยก่อน 3 ไปเดิน quest หามังกรทองมาให้ได้เยอะๆ คนอื่นเนี่ยเขาได้300ตัวกันหมดแล้วนะ ที่เขาแบบไปเดิน quest ทุกวันทุกวันไม่ให้ขาดสัก quest เนี่ย แต่ผมไม่สามารถทำตรงนั้นได้ไง มันติดเรื่องของเวลา เวลามันไม่ได้ <laughs> มันเป็นช่วงที่เขาไปเดินเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาทำงานของเราเนาะ อีกอย่าง นั่นแหละ ได้แค่ไหนก็คงได้แค่นั้น เนี่ยทีนี้ลามมาถึง ตัวอัญเชิญแบบธรรมดา ก็ยังไม่โผล่นะทุกคน ตัวนี้มีโอกาสที่จะได้สัตว์ทองเหมือนกัน แต่แค่สัตว์แดงเฉยๆเนี่ยก็ยากแล้ว อันนี้รอบที่เท่าไหร่ รอบที่ อึบ อึบ อีก3รอบ ดูซิ นี่ อีก2ดูความเกลือของมัน เกมเนี้ยถ้าเกิดไม่รักมันจริงอยู่ไม่ได้นะบอกเลย คุณต้องแบบสักวันหนึ่งคุณจะรู้สึกแบบที่ผมรู้สึก <laughs> มาถึงขั้นตอนการผสมแล้วเดี๋ยวจะได้ลุ้นแล้วว่าของข้างในเนี่ยมันคืออะไรแต่ตอนนี้มันเป็นเตาทองแน่ๆล่ะ แต่มันจะออกสีทองไหม นี่สิปัญหา นี่ผสมไปเลยมีเยอะบอกเลย น่าจะได้ฟ้าอีกหลายตัวพอสมควร เอ๊ะมันจะสามารถทำเตาแตกได้ไหม แต่ผมเคยนะผสม ได้สัตว์ฟ้าเยอะๆแล้วเอาฟ้าไปผสมขึ้นแดงเนี่ยยังไม่ติดเลย <laughs> ลองดูเผื่อว่ามันผสมแล้วมันไม่ติดแบบไล่ความเกลือออกไปก่อนไง นี่มาถึงจุดคลายแม็กแล้วใกล้คลายแม็กแล้ว ดูซิได้กี่แถว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่10แถว ต้องมาสักตัวแหละ อ้าวไหนล่ะอยู่ไหน เดี๋ยว ระบบขัดข้องอะไรหรือเปล่าเนี่ย นี่ผสมไปตั้งเยอะนะไม่ได้สักตัวเลยเหรอ อีหยังวะโอ้อีก3เตาแตก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเปิดเจ้าเนี่ยไอเตาทองตัวเนี้ยเพื่อลุ้นว่ามันจะได้ไหม ถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็จะผสมได้อีก1รอบ เอา โอ้ อ่ะก็อย่างที่ทุกคนเห็นผมไม่น่าลุ้นเลยเนาะเหมือนที่ไอ้เจ้ายักษ์นั้นเตือนนั่นแหละ เจ้าก็รู้ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมามันสอนอะไรเจ้าบ้าง และคิดว่าการผสมครั้งนี้ก็อึ๊บ <laughs> โอเค น่าจะจบแล้วทุกคนตอนนี้ผมต้องไปนั่งพิจารณาแล้วว่าผมจะทำยังไงกับเกมนี้ต่อไป โอ้ย โอ้ย